ต่อ-ธนภพส่งไม้ต่อให้เฟิร์น-นพจิรา เข้มข้นต่อเนื่องในคดีรักข้ามภพค่ะ ถือได้ว่าเป็นคู่พระนางเคมีในละครหัวใจศิลาสำหรับหนุ่มต่อ-ธนภพและก็เฟิร์น-นพจิรา ที่แฟนๆละครต่างยกนิ้วให้กับฝีมือการแสดงที่ชื่นชอบเคมีการแสดงของทั้งคู่อยู่ไม่น้อยเลยล่ะค่ะสำหรับพระเอกต่อ-ธนภพซึ่งเตรียมส่งต่อให้กับเฟิร์น-นพจิรา เมื่อละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอเดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วโดยมีละครคดีรักข้ามภพจ่อคิวรอออกอากาศต่อในวันที่ 12 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ซึ่งต่อ-ธนภพนะคะ ก็ขึ้นแทนเป็นพระเอกเต็มตัวเป็นละครโรแมนติกดราม่าหัวใจศิลา 2019 ประกบคู่กับนางเอกเฟิร์น-นพจิราเป็นครั้งแรกค่ะทำเอาสาวน้อยสาวใหญ่แฟนละครต่างอิจฉาสาวเฟิร์นกันทั่วหน้าเลยล่ะค่ะ แต่ล่าสุดนะคะหนุ่มต่อก็ได้หวนคืนจอช่องวันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประกบคู่กับนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอรก็เรียกเสียงฮือฮาและเกิดกระแสจิ้นไปตามๆกันเลยค่ะ เรียกได้ว่าเคมีสาธารณะประกบคู่กับใครก็งัดฝีมือการแสดงออกมาได้เต็มที่เลยค่ะ เล่นกับใครก็จิ้นฟินกระจายเลยค่ะ ส่วนด้านนางเอกสาวเฟิร์น-นพจิรานะคะ ซึ่งเป็นนางเอกหัวใจนักสู้ที่แจ้งเกิดสุดๆกับบทบาทมินตรานางเอกละครหัวใจศิลาค่ะ ก็กลับมามีผลงานอีกครั้งหนึ่งในละครคดีรักข้ามภพเป็นครั้งแรกในละครพีเรียดประกบคู่เคมีใหม่อย่างเต๋าเศรษฐพงศ์เป็นคู่หูพร้อมพาทุกคนไปสืบคดีค่ะ งานนี้นะคะเรียกได้ว่าส่งต่อไม้ให้กันในละครช่องวันในวันพุธพฤหัสพร้อมกันส่งต่อความสุขเข้มข้นละครไปด้วยกันแน่นอนเลยค่ะ การันตีด้วยฝีมือการแสดงของทั้งคู่ ชมละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอโค้งสุดท้ายในวันพุธพฤหัสเวลา 20:15 น.รับชม 2 ชั่วโมงเต็มอิ่มเลยค่ะ และก็เตรียมพบกับละครคดีรักข้ามภพเริ่มตอนแรกในวันพฤหัสที่ 12 พฤศจิกายนนี้ ทุกวันพุธพฤหัสเวลา 20:15 น.ทางช่องวันค่ะ หลังจากละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอจบนะคะ รอชมกันได้เลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ